สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ line up นี้ไหวไหม หากนักเตะจิ้งจอกกลับมา เมื่อนักเตะทุกคนพร้อมสำหรับการลงสนามเบรนแดน ร็อดเจอร์อาจปวดหัวกับการเลือกนักเตะอยู่บ้างในเกมพรีเมียร์ลีก ไม่บ่อยนักที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้จะมีทีมให้เลือกเต็มที่ตั้งแต่ย้ายมาคุมทีมที่ King Power Stadium โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา เนื่องจากผู้เล่นจำนวนหนึ่งในทีมได้ใช้เวลาอยู่กับการรักษาอาการบาดเจ็บ แม้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงเล็กน้อย แต่ก็ยังมีนักเตะตัวหลักบางคนที่ยังไม่ได้กลับมาลงสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้เล่นในแนวรับ อาจใช้เวลา สองถึงสาม เดือนก่อนที่ความเป็นไปได้ที่จะมีนักเตะพร้อมลงสนามกันทุกคน แต่ถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจะทำให้โรเจอร์ปวดหัวกับการเลือกนักเตะในเกมพอสมควร ดังนั้นผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้จะมีแผนการเล่นเป็นเช่นไร หากนักเตะอย่างเช่นเวสลีย์ โฟฟาน่า เจมส์จัสติน และวิลเฟรด เอ็นดิดี้กลับมาลงสนามได้อีกครั้ง และนี่คือความเป็นไปได้ของสองแผนการเล่นที่เหมาะสมกับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้หากพร้อมกลับมาลงสนามทั้งหมด แผนการเล่นแรกระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูแคปเปอร์ชไมเคิล แบ็คขวาทิโมธีกาสตาน คู่เซนเตอร์แบ็กจอห์นนี่อีแวนจับคู่กับเวสลีย์ โฟฟาน่า แบ็กซ้ายเจมส์จัสติน มิดฟิลด์คู่กลางวิลเฟรด เอ็นดิดี้และยูริทิลมัน ตัวรุกริเซตฝั่งซ้ายฮาวิบาน ฝั่งขวาอเดโมราลูกแมน ตัวรุกทำเกมอีแฮนโช โดยมีเจมี่วาร์ดี้เป็นหน้าเป้า เป็นเรื่องที่ยุติธรรมที่จะบอกว่าเลสเตอร์ไม่มีโชคมากนัก กับการบาดเจ็บของผู้เล่นเกมรับในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา โดย สาม ตัวเลือกนี้น่าจะเป็นตัวเลือกแรกในกองหลัง สี่ คนที่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างยาวนาน จอห์นนี่อีแวนเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากที่สุดของทีม และเป็นนักเตะที่มีความนิ่ง และมีความเป็นผู้นำในเกมรับทั้ง สี่ คนดาวเตะชาวไอร์แลนด์เหนือกำลังดิ้นรนกับอาการบาดเจ็บที่เท้า ซึ่งทำให้ไม่ได้ลงสนามเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว และในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลนี้ ด้านหลังดูแย่ลงไปอีกเมื่อเวสลีย์ โฟฟาน่าได้รับบาดเจ็บสาหัสในเกมปรีซีซั่นกับบียาร์เรอัล โฟฟาน่าเป็นดาวรุ่งที่ย้ายเข้าร่วมทีมจากเซงเอเตียนเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว และแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ก็หวังว่าเขาจะกลับมาลงสนามได้ เมื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพของเขาเสร็จสิ้น เมื่อพวกเขาทั้งคู่ฟิต พวกเขาจะเป็นตัวเลือกแรกในการจับคู่เซนเตอร์แบ็กเมื่อทีมเล่นในระบบกองหลังสี่คน เจมส์จัสตินเกือบที่จะถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษเนื่องจากผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาในตำแหน่งแบ็กซ้ายเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่จากการบาดเจ็บที่เข่าในเกม เอฟ เอ คัพกับไบรตันทำให้ฤดูกาลของเขาสิ้นสุดลง ฟูลแบ็กรายนี้ใกล้จะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว และน่าจะเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าแรมเบอร์ทานจะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ การจับคู่กลางของวิลเฟรด เอดิดี้และยูริติลมัน เป็นหนึ่งในคู่หูที่แกร่งที่สุดในลีกเมื่ออยู่ในฟอร์มที่ดี โดยเล่นร่วมกับฮาวิบานและอเดโมราลูแมนที่มีความเร็วในการโจมตีคู่แข่งทางด้านริมเส้น เคเลชิ อิเฮนาโชเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวหลักของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วง หกถึงสิบสอง เดือนที่ผ่านมา โดยจบซีซั่นด้วยตำแหน่งผู้ทำประตูสูงสุดของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำให้โรเจอร์ไม่มีทางเลือกในการที่จะส่งเขาลงสนาม ดาวเตะชาวไนจีเรียสามารถเข้ามาเล่นตัวทำเกมด้านหลังเจมี่วาร์ดี้ ซึ่งเขาสามารถช่วยทั้งการสร้างสรรค์เกมและทำประตูให้กับทีมได้ แผนการเล่นที่ สอง ระบบ สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูแคปเปอร์ชไมเคิลเซนเตอร์แบ็กสามคนประกอบไปด้วยชอกราซูยุนชู จอห์นนี่อีแวน และเวลลี่โฟฟาน่า ฟูลแบ็กฝั่งขวา ริคาโดเปร่า มิดฟิลด์คู่กลางวิเฟตอีดีดีจากคู่กับยูริติดมัน ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายเจมส์จัสติน มิดฟิลด์ตัวรุกเจมส์แมดิสัน โดยมีเคลิชิเอนาโชและเจมี่วาร์ดี้จับคู่กันในแดนหน้า ระบบการเล่นมิดฟิลด์สามคนที่อยู่ด้านหลังคู่หน้าจะช่วยให้โรเจอร์ได้ทั้งแมดิสันและเอนาโชลงสนามเป็นตัวจริง แต่ทีมยังมีนักเตะตัวหลักทั้งฮาวิบานและอเดโมรารูแมนในพื้นที่ริมเส้น ด้านชักราซูยุนชูสามารถกลับเข้าสู่แนวรับได้ โดยนักเตะทีมชาติตุรกีมีแนวโน้มที่จะทำผลงานได้ดี หากเขาได้ร่วมกับเวลลี่โฟฟาน่าและจอห์นนี่อีแวน ส่วนพื้นที่แบ็คขวาเป็นหนึ่งในตำแหน่งของเลสเตอร์ที่มีการแข่งขันที่สุดในทีม โดยทิโมธีคาสตานและริคาโดเปร่าจะต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของทีม โดยริคาโดเปร่าอาจได้โอกาสในตำแหน่งวิงแบ็กที่เขามีการทำเกมรุกที่มากกว่า การทำเกมของแมดิสันจะทำให้เคลิชิเอนาโชได้เล่นเคียงข้างกับเจมี่วาร์ดี้มากขึ้นในตำแหน่งคู่หน้า โดยแมดิสันจะเป็นตัวทำเกมให้กับทีมเมื่อเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีกับเลสเตอร์ซิตี้ผู้เล่นหมายเลขสิบคือหนึ่งในนักเตะที่มีการสร้างสรรค์เกมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแผนการเล่นที่เหมาะสมที่สุดของทีมจิ้งจอกสยาม หากนักเตะแกนหลักหายจากอาการบาดเจ็บและพร้อมลงเล่นให้กับทีมอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ